สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทั้งหมดสุขุสุขคนนะคะเนาะ ตอนนี้ตีกำลังจะเดินทางตามล่าเห็ดคือเก่าค่ะ เขาจะไปป่าไกลๆบ้านเนี่ยแหละค่ะบ่ไปไกลเนาะค่ะเนาะ พอพ่อใหญ่เราเริ่มเป็นหวัดนะคะตีก็อาการก็ดีขึ้นมาแหน่จักหน่อยค่ะ แต่ว่า ยัง
สวัสดีครับ
<laughs> ยังแบบเสียงแหบอยู่นะคะเนาะ แต่ว่าบ่มีไข้ค่ะไปค่ะพี่น้องไปติดตามกันเลยนะคะเนาะว่าเขาจะพ้อเห็ดบ่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาอีกรอบนึงนะคะเนาะ ป้าจ้ะไปเก็บเห็ดนำตีค่ะ วันนี้ตีเข้าป่าคนเดียวอีกคือเก่าค่ะ เพราะว่า พ่อใหญ่เราเป็นหวัดเนาะค่ะ ตีเลยมาให้เราเขามานำเนาะ ไปค่ะ ไปรอลุ้นรอติดตามเลยค่ะ ว่าตีจะพ้อเห็ดอีหยังบ่นะคะเนาะ ตีก็บ่ย่างออกจากไกลถนนปานใดหรอกค่ะ พี่น้อง สภาพป่าเนาะค่ะ ณ ตอนนี้เนาะ ใบบงใบไม้ก็เริ่มเหลือง เนาะค่ะ อากาศก็เริ่มเย็น ลงเย็นลงแล้วค่ะ ไปจ้ะ ไปรอลุ้นกันเลยนะคะเนาะ พี่น้อง ตีมาพ้อแล้วค่ะ ป๊าด อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู อุ้ย เมื่อกี้ พู้นนะคะ เมื่อกี้เก็บมันมาปยางมาทางนี่ เก็บโง่ไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ปะปะปะ เก็บกันจ้ะพี่น้อง พู้นนะ พู้นนะคะ ว่าตีเลี้ยวบ่เห็นเด้อค่ะ เมื่อกี้ตีเห็นแต่ใบไม้เนาะ มาจ้ะ เก็บกันเลย เก็บกันเลย ซอยแหบๆอีกคือเก่าละค่ะ ดอกไม้เฮาก็บ่เอาพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นอยู่นี่ละ จ้ะพี่น้อง เก็บกันเลยค่ะ ป๊าด เข้าป่าคนเดียวก็สิเว้าดูแน่นะคะเนาะ แล้วก็สิ <laughs> แล้วก็สิอ่า อิหยังก่อนล่ะ เก็บฟ้าวแน่นะคะ อีมาลูกตุงนางนี่พี่น้องเอ้ย เข้าป่าคนเดียวนี่ค่ะ เอ๊ะ ว่าแต่สิบ่พ้อค่ะมื้อนี้ มือสิเป่าบ่ได้ขึ้นมานำ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ฝนตกใส่เพิ่น ก็อยากสิได้น้ำแหน่จักหน่อยเนาะ โอ๊ยโอ๊ย ตีขึ้นมาผิดทางค่ะ เพราะว่าที่จริงแล้วตีต้องไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ตีกำลังสิย่างหาทางหม่องขึ้นไปค่ะ ก็เลยมาพ้อ วิ่งสู่ฟัดคือเก่าแล้วจ้ะ เก็บเห็ดของตี ยิ่งมาคนเดียวก็ยิ่งจะ เป็นห้นๆ เป็นวนๆ เป็น อันนี้อยู่เด้อค่ะเด้อ ไปพี่น้อง ขับหันหลังเฮา พี่อยู่พี่ พ่อใหญ่ว่าอันเจ้าตะกะตะกะตามมาใบเดียวบ่ ตีว่าตีเอาสำรองมาอยู่เอาถุงมาอยู่ เพื่อเจอช็อตเด็ดตีว่า เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันหลายจะเอาไปบ่ได้เด้ว่าซั่นดอกน้อยตีเอาไว้ค่ะ เพื่อเฮาได้มาเล่มขี้เก่า ป่าตรงนี้ ตีมาทุกปีค่ะตีก็จะบ่ใคร อันนี้ปานใดนะพี่น้องเนาะบ่ใครตื่นปานใดค่ะ ถ้าป่าใดที่บ่บ่คุ้นชินก็ บ่กล้าเข้าพี่น้อง พ่อใหญ่ก็บ่ปล่อยให้เข้าดอกค่ะถ้าเกิดว่าป่าเฮาบ่เคยไปเนาะ แล้วก็จะปล่อยให้เฮาเข้าคนเดียวเฉพาะป่าที่เฮาเคยมาค่ะ เสียงแกะมีหมู่ แต่บ่อยากเจอแกะดอกค่ะ แกะสิมักนำก้นติ แกะเราสิว่าแต่เฮาเอาหยังมาให้เรากินนะคะเราสิย่างนำก้นเฮาเนาะ พี่น้อง ที่เก็บ ที่เก็บมันจะว่า ขึ้นมาแล้วก็จะโง่ลงไป ข้างล่างเนาะค่ะก็จะเป็นวนๆไปเนาะ ใบไม้ก็เหลืองเห็ดก็เหลืองโอ้ย ถ้าตาบ่ดีก็สิบ่เห็นเด้อค่ะแนมยาก เก็บไปนำเดี๋ยวทางไปนำค่ะ เจอแล้วค่ะเจอแล้ว โอ้ดอกยังสวยค่ะ เจอแล้ว เจออีกหมู่นึงค่ะเดี๋ยวติพาไปเก็บ เอาตรงนี้ก่อน นี่ เลอะเฮอะอยู่ค่ะ ป่านี้เคยมีเห็ดผึ้งหวานด้วยจ้ะ เคยมีเห็ดผึ้งหวาน แต่ว่าบ่ทันเห็น เอาหมดเช้าส่งเช้าฝนตกค่ะถนนเอ้ย อันนี้ก็สิอันนี้แน่จังหน่อยค่ะ เห็ดก็สิแฉะปลาก็สิแฉะ เข้าไปอยู่ข้างในก่อน บังบังบัง บังไม่ไหวเลยค่ะ ที่เก็บไปติกะ ขายแน่เอาไว้ถ้ากินน้ำแน่เนาะจ้ะเพราะว่า อันนี้ ตัวใดมันน้อยเราก็เอาไว้ถ้ากินดอกนั้นมันใหญ่เราก็เลือกขายค่ะ คนที่เพิ่นรับเพิ่นก็สิบ่ให้ตัดขาเนาะค่ะเนาะ บ่ตัดขามันสิเห็ดมันสิอยู่ได้โดนกว่าเพิ่นว่ามันก็สิงามนำ ค่ะอันนั้นมันน้อยอยู่น้อยบ่พี่น้อง ได้บ่ คือดุดยากเลยเนาะบัดนี้ ดุดยากเลยเนาะ ดุดคือเก่าล่ะค่ะ แล้วพอเห็ดอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดสลายเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่เอาค่ะ เห็ดเผิ่งนี่คือหลายแท้พี่น้อง เอาไปนำจักหน่อยก่อนนะคะ เห็ดเผิ่ง ผึ้งนางัวเพิ่นว่า นี่ค่ะ นี่ ดอกกำลังพอกินเลยค่ะแกงแซ่บนะที่มัก มันจะออกเผ็ดๆจักหน่อยค่ะนี่ ตัวนั้นอยู่นี่ บ่ได้เก็บเผิ่งหวานน้ำเพิ่นหรอกค่ะ ปานตีหายาก ไปจ้ะปะ โอ้หลายหลายพี่น้องหลายหลาย เนี่ย อันนี้ดอกนึง โอ้ดอกน้อยก็เยอะแยะเลยค่ะ ดอกน้อยเตียวไว้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่า เพื่อเฮามีออเดอร์พี่น้องเฮาจะได้มาเล่มปลาเก่าเนาะค่ะเนาะ อันเห็ดหนังไก่ พอปลาซุ่มนี่นะคะตี ตีบ่ย่านปานใดถ้าเขาคนเดียวเนาะ เขาก็จะไปเก็บหมองปลาที่มัน ไกลๆซะก่อนแล้วก็ค่อยโง่กลับมาปลาไกลๆบ้านเฮาค่ะ เฮาค่อยคุ้นเคยจ้ะ พี่น้องเฮ็ดอันนี้หลายๆ พี่จ้ะพี่ โอ้ เก็บกันเลยเก็บกันเลยจ้ะ เห็ดปานตี กำลังสิใหญ่พี่น้อง แต่ว่าทางอื่นเพิ่นดอกเพอเวอร์เพเวแล้วค่ะ ทางบ้านตีซ่าอีหลีจ้ะปีนี้ ที่พี่น้องเห็นตีเก็บดอกใหญ่ๆเพอเบอร์เพเวนะคะส่วนมากจะมาจากทางอื่นเนาะ ป่าอื่นค่ะป่าบ่แม่นไกลๆบ้านเจ้าของ อ๋อตะกร้าเต็ม เอาไว้ กับป่าคนเดียวก็สิ เก็บไปนำเดี๋ยวซ้ายเลี้ยวขวาค่ะ เนี่ย นี่ดอกน้อยอยู่จ้ะ นี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อีกจักหน่อยเพิ่นก็สิเอาแกะเข้าป่าแล้วค่ะเอ้ย <laughs> เอาแกะเข้าบ้านแล้วค่ะ ว่ามันเริ่มสิอันนี้แล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิเตรียมเอาแกะเข้าบ้านแล้วค่ะ เห็ดเผิ้งบ้านตี มันมีบ่หลายจ้ะพี่น้องมีก็บ่ทันแกะค่ะเพราะว่าแกะเพิ่นเร็ว เพิ่นมักกินเห็ดเผิ้งหวานตีแวะเก็บเห็ดเผิ้งอันนี้ก่อนค่ะจักหน่อย เห็ดเผิ้งหน้าวัว พ่อใหญ่ว่ะ ไก่นี่แหละจ้ะ แม่นอีหลีตัวนี้ เห็ดหนังไก่จ้ะพี่น้องงามๆ โอ้ อันนี้ห้อยขาเพิ่นค่ะ ไปคือเก่าเนาะ โอ้ อย่างสวยพี่น้องเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้เฒ่าแล้วพ่อบ่เอาค่ะ โอ้ยดอกนี้คืองามแท้ ขาเพิ่นแข็งแข็งแข็ง เปาะพร้อมค่ะ เบิ่งดู เดี๋ยวตีขอทำความสะอาดก่อนค่ะ ตัดขาก่อนน้อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง เอาอันนี้ออกเลยเนาะ ขูดอันนี้ออกเลยค่ะ โอ้ย โอ้ยกล่องกล่องสั้นกล่องสั้น กล่องขาสั้นอีกคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง ขามันสั่นพี่น้องเอ้ย ตีก็จะปัดออกจังซี่เลย เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันอีก ทำความสะอาดอยู่บ้านอีกรอบหนึ่งจ้ะ ไป สำนีสะก่อน นี่จ้ะจุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่ง โอ้ย โอ้ยเห็ดดำเขาก็ออกค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เทาป่ะพี่น้อง เออ คือกันค่ะคือกันบ่เทาปานใด เอาได้อยู่ เดี๋ยวค่อยตัดพี่น้อง เดี๋ยว มันวางกล่องบ่ได้ค่ะเดี๋ยวค่อยตัดเนาะ ติตัดอันนี้ออกจักหน่อยค่ะ มันไม่ดิน อืม เดี๋ยวติค่อยขูด ที่พอเห็ดดำ แป๊บนึงจ้ะ เห็ดดำเห็ดดำป๊าดนี่ค่ะ เห็ดดำเขาออกแล้ว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แต่เห็ดดำไปกินน้ำจ้ะมื้อนี้ ดอกน้อยก็เอาไว้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้พาพี่น้องตะลุย ป่าเห็ดดำกันแล้วจ้ะ นี่ค่ะ พี่พี่น้องเห็นบ่ กำลังออกเลยค่ะ มาโค้งมาฟังทางนี้ดู พอคันทะเลน คันทะเลน บ่เก็บบ่ได้จ้ะพี่น้องได้แกงนึงพอดีค่ะ นี่ แกงนึงพอดีจ้ะ เห็ดผึ้ง บางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งพริกไทย แล้วแต่เนาะค่ะสภาพไอ้ ประเทศแต่ละประเทศอาจจะเอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นใหญ่ว่าเห็ดผึ้งหน้าวัว นี่ นี่ก็จะยิกขาเด้อค่ะเด้อเห็ดผึ้งอันนี้ <laughs> หลายคักพี่น้อง ดงเห็ดผึ้ง นี่จ้ะ ป๊าด ตะออนซ่อนเด้อพี่น้อง ตะมุตะมิอยู่ไหม นี่ กำลังตะหัก พี่ค่ะ โอ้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  เนี่ยพี่น้อง ค่ะ พี่น้องเอ้ย เก็บจ้ะพี่น้อง เฝ้าเก็บ มันจะได้ยินเสียงอย่างกลับกลับมาทางนี้ บ่รอแล้วเด้อจ้ะเด้อ รีบเก็บรีบลงจ้า นี่จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวติ๊กก็จะลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ดอกบ่ได้ใหญ่ปานใดจ้ะ เก็บลีลาบ่ได้จ้ะ มาคนเดียว เมื่อกี้ได้ยินเสียงตับๆอยู่ไกลๆของอีดีเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ยเก็บไปเสียวไป เสียงมันไม่คนแบบว่าตีกระป๋องนี่แหละ หรือมันเสียงงัว หรือมันเสียงงัวจ้ะ เดี๋ยวบ่ได้เก็บเอาทุกดอกเด้อค่ะ ดอกมันมันหน่อยตีกระจะไว้เนาะ เบาดูอีกแล้วตีเอ้ย ตีมาพออีกแล้วค่ะ โอ้โอ้ย ตื่นพี่น้องตื่น ใจเต้นตุบตับเลยเมื่อกี้ ใจเต้นตุบตับตุบตับเลยค่ะ เข้าป่าคนเดียวแล้วพี่น้องเนาะ ดอกพ่อทำเท้าเนี่ยจ้ะ บ่ใหญ่บ่น้อย พอดีกินพอดีกิน เดี๋ยวมาลุ้นเท่ามากพอใหญ่เนาะค่ะเนาะ ดอกน้อยเอาไว้ <laughs> โอ้ย เก็บเห็ดมานี่ก็สิบ่งามปานใดเด้อจ้ะเด้อ เนี่ย ดอกสวยๆ สวยๆนะ เจออีกจังหมู่สองหมู่ก็สิกลับแล้วค่ะ คุณเด้ ยังมีการสิเจออีกหมู่สองหมู่อยู่ <laughs> พี่น้องว่าเฝ้าเก็บเฝ้ากลับเป็นยัง พี่น้องว่า ดอกสวยๆ เป็นนาเฮาอีกแม่นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว ในขนาดตีมีบ่แม่นอยู่ค่ะ โอ้พูนของเทิงพี่น้อง อุ๊บอุ๊บ อืม อ๋อก็เป็นมืดมืดป่ะที่นี่ป้าดพี่ค่ะ แม่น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  นี่ โอ้ยดอกสวย ดอกสวยอลังการ ดอกสวยอลังการ เนี่ย ดอกงามพี่น้อง สวยมากจ้ะ ดอกเดี๋ยวจะสวยอยากอวดนะจักหน่อยนะคะเนาะ อืม อืม ที่ว่ามันพญาสิพาติไปอีกปลาหนึ่งเด้อค่ะ เราผันมาพามาปลานี่ เราเก็บปลาออกแล้วฝนจะตกไหลตีอีก เห็ดปีนี้ทุกประเทศเลยเนาะคะเนาะไม่จะได้หลาย เห็ดผึ่งเห็ดอันนี้ออกหลายคัก จะว่าแม่นทุกประเทศอะค่ะเห็ดปีนี้เนาะ ได้เก็บกันทั่วหน้าเลยจ้ะ ในประเทศไทยเฮาก็ยังมีเก็บตลอดเลยเนาะ เห็ดหลายค่ะปีนี้ อู้พุ่นเด้พี่น้องที่เห็นอีกแล้ว อย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งเด้อ เดี๋ยวพาไปจ้ะ โอ้ยดอกนี่ จะเต็มอีกแล้วจ้า นี่พี่น้อง ข้างล่างห้องนี่ค่ะ โงกกลับไปโงกกลับมาอยู่ เก็บหญ้าออกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดอีกรอบนึง ดอกนึงพี่น้อง ตัวตีว่ามันตีเห็นอีกค่ะเดี๋ยวเด้อ ตั้งสติก่อนเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวมาน้ำตีนั่น เห็นบ่ เห็นบ่แต่อุ้มมานั่นเหลืองๆแวบๆนะคะ อุ้ย อุ้ย พี่น้อง พี่น้องเออเฮอแล้วค่ะจุ้มนี่ ปาดปาดปาด พี่น้อง ปาดเบิ่งดูล่ะค่ะ อุ้ย พี่น้อง เออเฮอเลยค่ะแนมแนมแนม งามคักปาดพุ่นนะแนวไปพุ่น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 แล้วตีขอถ่ายรูปให้ได้จ้ะเด้อ โอ้ยมาเด้อค่ะมาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บน้ำตีค่ะมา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  ดอกย่างสวยเลยค่ะตรงนี้ ว้าดอกดอกเห็ดโพดโพ ดอกเห็ดโพดโพ นี่ เก็บเลยจ้ะเลย เก็บเลยเก็บเลย โอ้ เปียกก็ย่อมค่ะวันนี้ เปียกก็ย่อม คุกเข่าเลยค่ะ จ้ะ อุ๊บ โอ้ยพี่เอ้ย จะสั้นเรา ถ้าได้ฟ้าวแน่ เป็นสั้นๆซกๆเซ็กๆ โอ้ย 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 เหลืองอลามมากจ้ะ เบิ่ง งามพี่น้อง เตียตะกร้าหมานหมานมากจ้ะมื้อนี้ ตะกร้าหมานตีมามค่ะมื้อนี้ ก็เลยได้เฮ็ดเนาะ เข้าป่าคนเดียวสิหมานตลอด <laughs> พอเฮ็ดคนเดียวพี่น้องเอ้ยไม่ไผแย่ง บ้าน ป่าบ้านตีหกหกเด้อค่ะ สั้นพร้อมเด้อพี่น้องบ่ได้หกอย่างเดียวสั้น ตั้ง เอาเฮามีไม้ขาสั้นโอ้บ่แม่นมีไม้ขากล้องไอ้นี่นะคะ ยาวๆก็ตั้งบ่ได้คือเก่าค่ะเพิ่นสั้นเนาะมันบ่เรียบ มันก็ตั้งบ่ได้คือเก่าจ้ะ ดอกน้อย บู๊ติพออีกแล้วจ้ะพี่น้องนะอู้เหยียบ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 ตีพออีกแล้ว ตีพออีกแล้วจุ่มหนึ่ง พาติโต บ่แม่นจุ่มนี้เด้อค่ะอีกจุ่มข้างหน้าอีกเด้อ เดี๋ยวเอานี้ก่อน โอ้ตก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  เอานี่ให้หมดก่อนค่ะ ไปแล้วเด้อตีเอ้ยพอเฮ็ดหมดแฮหลายก็สิเริ่มแล้วเด้อตีเอ้ย ใจเย็นๆตี <laughs> จุดน้องก็สิลองรำทำเพลงเด้อค่ะบัดนี้นี่ ฝนอย่าเพิ่มตก อย่าเพิ่มตกฝน ให้เก็บเห็ดก่อน ป้าพี่น้องที่พออีกแล้ว ซ้ายขวาแม่นเห็ดซ้ายขวาแม่นเห็ด ซ้ายขวาแม่นเห็ดทั้งหมด พี่น้องจ้า ที่พ่อได้โชว์ให้พี่น้องเบิ่งดอกเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเก็บเอานี่ก่อน นะ เห็ดทั้งนั้นเลยจ้ะ อึบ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  เนี่ย เนี่ย เห็ดทั้งนั้นเห็ดทั้งนั้นเต็มตะกร้าพี่น้องอุ๊บอุ๊บ ไม่เป็นไรเรามีถุงสำรองจ้ะ อย่างสวย อย่างสวยเลย ตะกร้ามาตี ตะกร้ามาตีมานำมานี่ ได้เห็ดเต็มตะกร้าอีกแล้ว เป็นช่อๆเป็นช่อๆ เอาละวะ บ่ได้เก็บเห็ดเผิ่งกับเก็บเห็ดมันปูกับมันคือกันเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่พี่น้อง <laughs> เอ้ย บ่มันติกับมันคนเดียวนะคะงานนี้ มันคนเดียวแน่นอนเพราะมีผู้ใดมาอยู่ตรงนี้ มันมันมัน เก็บเหล้าเก็บเหล้าเหล้าปวดเหล้าปวด เนี่ยพี่น้องเอ้ย ที่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งกัน หลายคลิปอยู่แล้วค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่า ที่จะเฮ็ดเป็นตอนเนาะพี่น้องเนาะแล้วคลิปมันยาวที่ก็จะเฮ็ดเป็น อี พี เด้อจ้าเด้อ มันก็จะมีให้เบิ่งกันเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ที่อาจจะบ่ได้เข้าป่าทุกมื้อเด้อค่ะแต่ว่ามัน มันมีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันทุกมื้อเพราะว่ามันสิเฮ็ดเป็น อี พี เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โอ้ แล้วจ้ะพี่น้องต่อกัน อี พี สองเด้อจ้าเด้อนี่ อี พี แรกที่ได้มาซ้ำนี่ค่ะ นี่ มาต่อกัน อี พี สองจ้า